ค่ะสวัสดีค่ะอยู่กับเราอีกครั้งนะคะในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้ก็ ทุกเชือกก็ ถอดแยงถอดชุดขึ้นรถ ครบทุกเชือกแล้วนะคะตอนนี้ ระหำนะซะ อ๋อพระอาจารย์ก็มาจ่ายค่าตัวโอเล่ไป สดตอนกลับกัน <laughs> ช่องนี้ก็ทั้งวันเลยนะคะ
ทั้งวันเลยนะคะ
ไม่ทราบว่าคอแห้งไหม
คณะมุนปุ้ยปุ้ยค่ะคณะมุนปุ้ยปุ้ยนะ
ฮะ คอแห้งไหมคะ
ไม่แห้งนะคะจิบน้ำมาสุดทางค่ะ
<laughs> เพราะว่าเขาบรรยายสุดทางเลยนะคะปูเป้มีค่าตัวด้วยเหรอปูเป้
งานล้วนค่ะงานล้วน
<laughs> ล้วงเหรอ งานปีนี้คือเหมือนมาช่วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยมีงาน
เป้อยู่เทิงรถไรละปูเป้
เรียกปูเป้มานะคะ ทุกเชือกขึ้นรถแล้วนะคะขอบคุณค่ะ ว่าจะไปบ้านนาคเสือสงสัยจะไม่ได้ไปแล้วนะคะเพราะว่า ตอนนี้ยังไม่ได้เดินทางนะคะก็มืดแล้ว กว่าจะเดินทางไปถึงนะคะโอ้คง ทุ่มสองทุ่ม อะไรคะ
บอกว่าตอนไปไม่กลับไม่ตอนกลับไม่ไปถนนวิบากนะครับ
ทางเดิม ทางเดิมไม่ไปค่ะ <laughs> ทางเดิมเข้าป่าอ้อยอะไรไม่รู้เลยค่ะ แล้วเราไป มุตนาเนี่ย อันนี้คือโอเล่กับงามโชคนะคะแล้วก็คุณแม่แก้วตานะคะนนเต็มรถแล้วค่ะ
นี่ตัวนางหน้าเสน่ห์ยืนโมเดอร์
จีนังมะนาวเนาะ จีมาบันเดียว
อย่าลงนะคะอย่าลงนะคะมืดด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนกลับนี่ต้องกลับตามเขานะคะเอาทางที่ดีที่สุด
ห้ามลงนะคะ
<laughs> คือทางลาดยางว่ะ
ทางลาดยางค่ะ อย่าไปทางลูกรังนะคะ
อันนี้คือ ชัยมงคลนะคะ ชัยมงคลเดินไปทางไหนต่อ ไปทางไหนต่อ โอ้ไปนอนอยู่ชุมพวงนะคะเขา บ้านทราชเขาจะคือออกหาเงินต่อนะคะไม่ได้กลับบ้าน ปู่ทองใบไปงานบวชไหมครับปู่ทองใบยังตกมันนะคะน่าจะไปไม่ได้นะคะใครจะกล้าขี่นะคะ แค่ไปเก็บ ขี้ทำความสะอาดก็
ของขึ้นแล้วนะ
ของขึ้นแล้วถ้าไปแห่งานสงสัยไม่มีใครกล้าไปงานด้วยนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะ ตอนนี้พลายโซนเราจะสวมบทบาทอะไรอีกครับ
บาทโชเฟอร์ครับ
บทบาทโชเฟอร์ต่อนะคะพรุ่งนี้ไม่รู้พรุ่งนี้ก็ งานใหญ่ต่อนะคะ
นี่จัดลายนะครับตรงนี้
พรุ่งนี้ก็จัดลายเดี๋ยวรับชมต่อนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะไป
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ติดตามสถานการณ์ที่บ้าน CEO ให้นะคะ
ครับส่วนเราจะแต่งลายแต่เช้าครับ
นี่
แต่งลายไปไหนแต่งลายงานบวชเสือครับ
หิวไหมพี่เล็กโอ้หิวไหมพี่เล็กก็ว่าแดดแรงพี่เล็กดำเลย
ฮะ ดีบนมาทิ้ง
แดดแรงพี่เล็กดำเลยไหนดูใกล้ๆไม่ดำค่ะไม่ดำ ดำแต่หนวด
มองอะไรไม่เห็นเลยครับตาหน่อย
ตาน้อย รอเดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ ทุกเชือกขึ้นรถแล้วนะคะเป๊ปซี่ก็ขึ้นแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีใครเดินทางนะคะเราจะเดินทางไปพร้อมๆกันนะคะ นู่นเป๊ปซี่คันนู้นนะคะนู่น ขึ้นทุกเชือกทุกคัน นี่ก็จะเป็นพ่อใหญ่สีทับไทยนะคะ นู่น ท่านเม่นคือขึ้นรถแล้ว นานไหมถึงบ้านค่ะอ๋อก็พอสมควรค่ะวิ่งรถเป็นชั่วโมงอยู่นะคะ เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ดูควานอ้วนเรานะคะไม่ถอดชุดแดงเลยนะคะ เราจะถามควานอ้วนนะคะจะไปไหนต่อ ไปทางไหนต่อคะ จะไปนอนที่ไหน <laughs> เดี๋ยวให้ฝากช่องนะคะเราจะได้ พลายภูผาพังโบวี่ ฝากติดตามช่องใหม่ๆด้วยนะคะ ช่องเล็กๆบอก แต่ควานไม่เล็กแต่ควานใหญ่มาก อย่าลืมติดตามนะคะช่องเล็กๆแต่ควานไม่เล็กนะคะควานเล็กต้องอยู่ช่องเรานะคะ ควานเล็กแต่ช่องใหญ่แต่ ช่องเล็ก <laughs> ฟังให้นะคะ ช่องใหญ่แต่ควานเล็กช่องเล็กแต่ควานใหญ่ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทุกช่องนะคะดูจะเฝ้าตรงนี้เลยใช่ไหมคะ เฝ้าตรงนี้เลยใช่ไหม ไม่จะเฝ้าหลังรถแบบนี้เลยบอกว่า โอ้นึกว่าจะเฝ้าหลังเลย <laughs> ผู้ฟ้าไม่ลำบากเป้า นู่นดูทีมงานนะคะ เตรียมพร้อมยานบ่ได้ไปบ่ทีมงานไหม พอโมเมโอ้ ไปไงมุน ยานบ่ได้ไปบ่ ไปหาสาขาบ้านตะกลางตินะ
ปีต่อไปก็จะให้หมู่น้อยๆแน่
บ่มีเมียคนนะ
มาบ้านน้อง บ้านน้องโดนจะให้เพิ่นนี่ละโชว์ภูผากับชัยมงคลโชว์แบบ แต่เพิ่นประธานขันไว้บางอาจารย์
เดี๋ยวก็ต้องแยกย้ายกันนะคะเดินทางไปคนละที่ ปลอดภัยรีบพักพรุ่งนี้งานใหญ่อีกงานค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ ที่งาน CEO นะคะ
นี่ครับคือคนเขาจองมาขี่
พรุ่งนี้เริ่มถ่ายสดกี่โมงต้องดูสถานการณ์นะคะยังการันตี อาจจะไปเช้านะคะไม่รู้พิธีการเขาเริ่มกี่โมงโอ้ตี 5เขาจะตื่นบ่ โอเล่ไม่ใช่จะไปตี 5บ่เพราะว่า
ใช่ค่ะ
งานพรุ่งนี้เด้ งานพรุ่งนี้
โอ้งานพรุ่งนี้โอ้ไม่ใช่จะหลับ เดี๋ยวเหนื่อยแล้วล้าแล้วหลับยาวเลย
ล่ะ <laughs> ปูเป้ไปไหมปูเป้เงินเยอะแล้วพรุ่งนี้น่ะ
เงินเยอะเนาะ เราเป็นเตียงเลยอย่างนั้นน่ะ
เป็นเตียงเลย แต่ไม่รู้จะเก็บทันเขาไหมคนก็น่าจะเยอะเหมือนกัน ต้องเตรียมกระเป๋าเป้ไปเลยนะ
เอาร่มไปเนาะ
อารมณ์เว้ยอารมณ์กว่าจะเก็บคนเขาก็แย่งกันในร่มอีกแหละ
เลย
หมูแบนจะตื่นทันหรือเปล่าเนาะ พ่อใหญ่ศรีทับไทยไปไหมอ๋อยังไม่ทราบนะคะ
ซุมปีคิดว่าเร็วเอง เอาเดี๋ยวนึงบ่พอชั่วโมงซ้ำ
อันนี้คือ พูดกันเรื่องบุญนะคะว่าจะจัดยังไง ปลงผมเช้าแห่เริ่มบ่ายใช่ค่ะ คุณแม่คิดว่าจะไปดูพิธีการ ปลงผมนาคด้วยนะคะรอติดตามนะคะถ้าไปทัน ยังไง FC ก็ช่วยแจ้งนะคะว่าเขาปลงกันกี่โมง
พญายตุ๋ยเราก็เชิญ
ควานเราจะไปไหม
แล้วเป็นหน้าหนองไส้เม
ถ่ายคนถือหมอนหน่อยนะครับอ๋อ ต้องรอดูนะคะ
จากคาดสั่ง
ด้วยบอกเรื่องเขมร
กันนาชาลี
เปลี่ยนทหารรุ่นผมสารงามเนี่ยโอ้เลยครับสารงามเนี่ย
มันมาอย่างที่มีรถเลนขั้น
แต่ว่าสารงามเนี่ย ผมว่าเขมรไม่สวยเนี่ยละ
ได้สู้ย่างจะทั้งเขมิ้นทั้งซวย <laughs> กลับบ้านปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะ
แต่ทหารเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเรากันไปแสดงในเรื่องอยู่งานเรือยัง นอกจากงาน surin เล็กหน่อยให้มันห่างจากไปมันเล่นด้วยกัน
อ๋อตอนนี้พี่ขวัญเรายังไม่โยกนะ รู้สึกว่าจะนิ่ง
ยังไม่สตาร์ท
ยังไม่สตาร์ทถ้ารถสตาร์ทนี่เลย โยกทั้งคันนะคะช้างไปเยอะอยู่จ้าพี่พาน้องเสือเขาไปบอกอ๋อ ถ้าเขาไปบอกนี่ช้างจะไปเยอะนะคะ แต่ถ้าเขาไม่บอกเนี่ยช้างก็ไม่กล้าไปใช่ไหมคะ คุณกล้าไปไหมคะ
กล้าไปครับเป็นพี่น้อง
ก็เป็นญาติ <laughs> ถ้าความจริงถ้าไม่ใช่ญาติก็ ไม่กล้าไปนะคะมีช้างเชือกไหนมาบ้างครับยังไม่ทราบนะคะ เขามาเชิญวันนี้
แต่เขาก็โทรมา
วันนี้เขามาเชิญวันนี้เขา เห็น FC เขาบอกว่าเสือเขาเดินเชิญช้างในหมู่บ้านนะ
ไม่ได้เชิญ
เออ ไปเอง เสนอนะ <laughs> ไม่มีบัตร
เข้าด้วยเหรอคะ โอ้ทำอย่างไรนะจะเข้าด่าน
มีบัตรสอง
ไม่บัตรโซว เราเขาไม่เชิญแต่ไปหลายวันแล้วนะคะ วันนี้เขาเดินสายเชิญ
ไม่ใช่ครับ
เสือบอกประมาณ30เชือกโอ้30เชือก
ไปหากินฟรีแล้วก็ไม่มีอะไรกินนะ
หากินฟรี <laughs> บางคนถ้าไม่เชิญนี่กลัวเขาจะว่าได้ว่าไม่ได้บอกทำไมมาใช่ไหม
ว่าพระอาจารย์
อืม
ผมว่า
เราก็กลัวแบบนี้
กลัวแบบนั้นนะคะ
มัน
คือ
ไม่เป็นไรเราเป็นพี่น้องกันค่ะ
แต่เราเป็นพี่น้องแต่ถ้าคนที่เขาไม่ได้เป็นพี่น้องคือเขาก็ไม่กล้าไปเลยใช่ค่ะ
เพราะผม
เพราะว่าเจ้าภาพไม่ได้เชิญนี่ เดี๋ยวเขาจะว่าทำไมหน้าด้านมา
ญาติกันเราไป
ไปเถอะค่ะน้องเสืออยากให้ไป
เราก็ไป
แต่วันช้างมาแห่การกันอ๋อ แต่เราไปแน่นอนค่ะเชิญไม่เชิญเราก็ไปหลายวันแล้วค่ะ <laughs>
กินข้าวใช่ไหม
ไม่ยังไม่มีข้าวกิน
ไม่ไป
ไปช่วยงาน
นี่คือไปกินข้าวเสร็จแล้วค่อยไป
เออ กินข้าวเที่ยงก่อนถึงไปช่วยนะ
หัวเราะนี่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ไปโกรธเขา
ฮะกลัวไปนั้นกลัวอดข้าว <laughs>
ปานนี้บอกไปแล้วอดข้าวนะคะ
ไม่ เพราะว่าถ้าไปรอกินข้าวบ้านเขาบ่ายกี่โมงก็กินข้าวเที่ยง
บ่าย 2 โมง3 โมง
บ่าย2 โมงกินข้าวเที่ยงโอ้สงสัยไม่ไหว
อะไรคือโนอ่ะ
คนน่ะเพิ่นถือกล้องข้าวเหนียวฝากเจ้าหรอกคนน่ะ
เบเล็กเป็นไงบ้างหายเหนื่อยยัง
ไปแล้วครับ
หายเหนื่อยแล้วนะคะหายเหนื่อยแล้ว
ระวังเบาหวานขึ้นนะคะ
พ่อสีทับไทยไปหรือเปล่าไหนพ่อสีทับไทยไปไหนแล้วไม่รู้ค่ะ
ไปจบลอยแล้วตอนนี้
อ๋อวันนี้มีเหรียญโปรยทานเพิ่มอีกโอ้หมูแบรนด์ต้องพร้อม ที่แรกว่าถ้าไปกลับเร็วจะแวะไปรับหมูแบรนด์นะคะ แต่นี่คือมืดแล้วสงสัยจะไม่ไหวนะคะ
ตาบาง
แล้วน้องจีนได้ยินตา
เดี๋ยวเข้าไปกับตา
อนุเขาแวะบ้านเหรอ
เขานอนบ้าน
อ๋อเดี๋ยวให้ปู่เขาเอาหมูแบนไปด้วยบอกปู่เลยจะ รายล่าสุดคุณยายถามเสือว่าช้างมาเท่าไหร่ยายอยากให้ช้างไปงานอ๋อ น่าจะเยอะค่ะถ้าเสือเดินบอกช้างน่าจะไปเยอะนะคะแต่ถ้าไม่เดินบอกนี่น่าจะมีสองสามเชือกเราเนี่ยแหละ
เราก็ไม่กล้าไป
ใช่เขาไม่กล้าไปถ้า ไม่บอก
ถ้าเป็นพี่น้องไม่บอก
เล็กคาราบาวสุดยอดเลยค่ะวันนี้เป็นเล็กคาราบาวนะคะวันนี้ ไม่ได้เป็นสอนสิรินะคะ เสือเชิญสีทับไทยไปด้วยนะคะอ๋อ ถ้าเขาเชิญก็น่าจะไปนะคะ
พี่กับพี่น้อง
เพราะว่าพี่น้องเหมือนกัน
รอติดตามตอนต่อไป
พี่น้องทาง เมีย
โอเล่ต้องรอติดตามโอเล่ว่าจะไปครอบครัวแบบวันนี้หรือเปล่านะคะ
โอ้สงสัยจะมุนอุ้ยปุ้ยน่าดูนะ
โอ้ช้างเยอะสงสัยไปไม่
ช้างเยอะด้วยสงสัยไม่ได้ไปนะคะ
อันตรายนะคะถ้าช้างเยอะ
อันตราย แต่นี่เขามีแต่ช้าง พลายนิสัยดีๆทั้งนั้นนะคะถึงมาได้นะคะ
อืม
ที่นู่นเยอะก็ไม่กล้าพาไป
ถ้าช้างเยอะๆแต่ว่าเดอะแก๊งเขาเยอะเหมือนกัน ไม่รู้ตัวไหนจะไปส่งเสียงโวกว่า
เออเนาะลิงก็ได้นั่งไว้ก็ได้เยอะ
เพราะว่าพวกนี้มีนาคบัวบานด้วยนะบัวบานเขาก็เป็นนาค
หัวหน้าแก๊ง
หัวหน้าแก๊งนะคะ
ใครจะไม่ได้เป็นไรนะครับ
อ๋อเย็นนี้ไม่ได้ค่ะช้างเด็กไปรอที่วัดค่ะอ๋อช้างเด็กไปรอที่วัดไม่ได้ไปที่งานเพราะว่าทางเข้าบ้านคุณปู่ตุ๋ยมันก็แคบด้วยเนาะแล้วก็แฉะด้วย
ไม่เชะแล้วครับไม่เชะแล้ว
ไม่แฉะแล้วบ่
คืนน่ะโทรก็เตะ
เขาเทดินบ่
มันไม่ตกแล้วครับฝนไม่ตกแล้ว
อ๋อ ถ้าตกมาอีกแฉะแน่นอนแล้วเกยเขาก็โอ้ช้างเยอะๆเกยจะรับได้ไหมเกยนะ
เคยเล็ก
เกยเขาทำเอง
รับได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับใช้ครั้งเดียวทิ้งครับ
ใจกลางเดียวติ ไม่กลัวช้างมันจะเทียบครั้งหนึ่งมัน แข่งไปเลยนะ
มันอุบัติเหตุ
เคยไม่มาตรฐานเนาะ
พูดความจริงไปครับอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลาครับ
เกยไม่มาตรฐานเออเกิดได้หมดค่ะ
จ่าเจียงวิ่งเนาะ
ใช่อยากไปเที่ยวจังแต่อยู่กรุงเทพ
ช้างมันต้องใช้
ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ความจริงไปก็อยากให้
ทำให้ได้มาตรฐาน
เอาเกยที่บ้านไปนะครับแต่ว่าปู่
อืม แกไม่ยอม
ตุ้ยนี่แกไม่ยอม สมมติว่าถ้าสมมติว่าช้างตั้ง30 เชือกนะครับ
อืม
แล้วถ้าเกยนะขึ้นแค่2-3 คนก็เริ่มมีอาการแล้วเกยแล้วนะครับ
เพราะว่าบางตัวก็ไม่กล้าเทียบเกย เกยอลวงเขาปอเอ๊ขาก็ลอย
ในตาเนาะ
เกยโบราณก็กับบรรยากาศ
แม่คุณแม่แนะนำให้เอาเกยเหล็กนั่นน่ะไปบ้าน
เออ
ก็
เขาไม่ยอมเขาไม่ยอม
ควานเล็กนะคะ
ปู่ตุ้ยเขาไม่ยอม ต้องไม่ต้องลูกหลานเขาก็ต้องขนเนาะถ้าจะทำเนาะ
แต่ถ้าพรุ่งนี้ก็ยังขนทันอยู่นะครับช่วงเช้านะครับ
อืมขนทันช่วงเช้าทันค่ะ
เนี่ยแบบโมง
เฮบายเฮบายโมง ก็เกยมันยกขึ้นปิกอัพก็เสร็จแล้วเนาะมันไม่ได้ไปทำอะไรไม่ต้องไปประกอบเนาะ
ก็เกยเป็นเกยลอยนะครับไม่ใช่เกยทบดินไว้นะครับ
เคยลอยยกไปได้
เหมือนเกยวัดนะ
ที่ให้มาตรฐานเนาะ เวลาช้างมันโดนเงี้ยมันจะไม่
อืมขนไปเลยพี่เล็กโอ้ยพี่เล็กมันจะมี <chuckles>
พี่เล็กขนไปเลย
เพราะว่าผมอันนี้คือผมคิดนะครับในความคิดของผมนะครับเพราะว่า
ไปเห็นช้าง
อืม
ถ้าสมมติว่า อุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกเวลานะครับ
ใช่
สมมติว่าถ้า เกยเนี่ยถ้าไปเทียบคนก็ต้องคนนะครับ
ช้างบางตัวช้างบางตัวจะเทียบสนิทมากจะ
ถ้าเทียบปุ๊บถ้าบอกความไปตรงนี้ครับ
โยนตัวแรงด้วย
หนักด้วยเนาะ
ครับ ก็กลัวอยู่นะครับแต่ว่า
ไม่กล้าคัดค้านเขา
แต่ทำได้เราเป็นหลาน
<chuckles>
เราเวลาต้องรับความผู้ใหญ่ใช่ไหม
ถ้าควานเล็กช่วยกันบอกแกก็ยอมแต่หลานๆไม่กล้าบอกโอ้ควานเล็กก็บอกเนาะตั้งแต่วันที่ยกแล้วค่ะแต่แกก็ไม่ฟัง
ผมก็อยากจะเสนอนะครับ
ฝากถามควาเล็กคาราบาวด้วยว่าเอาแนวคิดจากไหนที่สร้างรูปปฏิทิน นำออกมาภาพ ทรงคุณค่ามากๆครับโอ้โห
อันนี้
ต้องขอขอบคุณ
ต้องขอขอบคุณพี่วันนะครับ
FC จาก
จาก
นครสวรรค์ค่ะ
นครสวรรค์นะครับความคิดของแกนะครับ
อืม
แล้วก็เป็น
ทำมาให้
เป็นของแกทั้งหมดนะครับ
อืม
ดีมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ใช่ค่ะท่านใดได้ปฏิทินไปแล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ
ถึงว่าสมมติว่าปีนี้หมดแล้วครับเราก็ฉีกทิ้งเคลือบเก็บไว้ก็
อืม
ดูก็สวยหล่อเท่เหมือนเดิมครับ
คลังคลัง
ภาพเป็ดหน้าบอก
เรียบร้อย ปฏิทิน
มาเลยนะครับวิธีที่ว่าประวัติว่ายังไงคือประวัติศาสตร์
ไม่ปฏิทินห้อยห้อยห้อยเออห้อย
อืม ห้อยแขวน
เขามีเศร้าเขาเฮ็ด
ครับ
อืม
งานเขา
มี12 เดือน
เขาจะมาคน
ปฏิทินผมอ่ะ
แห้งหมู่เขาเฮ็ด
มีศุกร์ถึงเสาร์อาทิตย์พร้อม
ต้องให้คุณยายพลอยแก้วจัดการจากพี่ผาว
มีเดือนพิเศษ1
ผมไปลำปางนี่ผมไปแสดงลำปาง
เดือน เดือนกุมภา
เออ
ปีนี้
ความ
พิเศษ
เขาก็ถือ
รัก
เดี๋ยวจะ
ว่ามา
ด้วย
ถึงแล้ว
มาปู
รักด้วยแล้วก็ไม่ใช่ธรรมดาไม่ถึง30
เออ อืม
คนที่
ในกระเพาะสร้าง
มนุษย์เงินเดือนรอ
โล
28
มันเมื่อย
ถึงกลางไม่ 30 กลางเดือนใช่ไหม
อย่างมันเมื่อยตรงที่ว่ามันทั้งสองอย่าง
นี่ 28
28 29
28 29ปุ๊บ
นี่
แต่ว่าขา
ได้เร็ว
เดือนพิเศษใช่ไหม
ก็ต้องบังคับสร้างพร้อม
ใจเดือนพิเศษ
เดี๋ยวจะถึงแล้วนี่
ธรรมดาแต่คนบ่เก่ง
มีความรักด้วย
14นี่มีอะไรพิเศษไหมคะ
บ่ได้
ฮะ
ตรุษจีนด้วย
มีอะไรพิเศษไหม
ตรุษจีนค่ะ
อืม
โอ
บ่ได้
้
ไม่ถามเนี่ย14นี่มีอะไรพิเศษไหมคะ
ถือ
ให้แม่บ้าน
14พิเศษครับ
เคยมีพิเศษให้ไหมคะ
ให้แม่บ้าน
ไม่มีครับ
งานแม่บ้านเสียใจแย่
มีแต่บอ
เออ
เลย
กว่า
เออ
รักนะ
เออเยอะ
แค่นี้ครับ
<laughs> ขอพิเศษ
แค่นั้นครับ
พิเศษกว่านั้นไม่ได้เหรอคะ
มาเล็กบอกว่ารักนะ
เออ <laughs>
ในความน้อยไม่มีนะคะ
ไม่มีอะไร
หวานซึ้งรักนะจุ๊บจุ๊บเนี่ย
ไม่มีเลย <laughs> มีแต่อะไร
เสียงวิว
เออตอบแบบไม่คิดเลยนะคะ <laughs> ช้างตกงานที่วังทะลุจะไปร่วมด้วยค่ะ ช้างเยอะค่ะพรุ่งนี้โอ้
ดอกก้อนที่เขา
เยอะเยอะ
มาเก่งเล็กจ้อย
ประมาณ30 เชือก
อืม
ไม่ย่อย
ของบ้านเมียงกับบ้านนกเขาบ้าน
กูมานอนกูนวังลูก
หันมา เขาว่าบ้านนี้พ่อเอาสร้างไปลงปึ๊บ
ไม่มันก็ไม่มาทุกเชือกมั้งอ่านเม้นด้วยค่ะโอ้
เฮ็ดพิธีเป็นบวงสรวงเส้นไหวนี่
อ่านไม่ทันค่ะ อ่านเยอะ
เขามาพนันกันเลยเขาว่าแห่บ่ได้ มันเคยมีประวัติบ้านเขา นาคพานาคเลน ไปซัวเสียวลุงใดเขาว่า
พรุ่งนี้เอาปูเป้ไปเก็บตังค์นะคะ
บ่อยู่น่ะมันขึ้นมา
ปูเป้ไปไหมคะ
พื้นที่
โอ้ไปค่ะ
แมนก่อนหอดพุทธสงฆ์น่ะ
มีแรงหรือเปล่าลง
เดินทางลำปลายมาศบุรีรัมย์สตึกก็เข้าหมู่บ้านช้างเดินทางปลอดภัยค่ะ
มีแรงไหม เก็บแรงไว้เยอะนะคืนนี้นอนแต่วันเลย
ว่า พื้นที่
บัวบานเข้าสิบเชือก
ไปเลยอาบน้ำนอนเลย
ไม่ได้ดอกเป็นว่า
ปูเป้เดี๋ยวระวังหมูแบรนด์จะแย่งนะคะหมูแบรนด์เราเตรียมพร้อมมาก
เสือก
คงไม่ทันหมูแบนนะหมูแบน
เฮ้ยหมูแบรนด์ติดพุง
ติดพุง
พี่เล็กเอาไปเลยสำรองไว้ก็ดีค่ะอ๋อ โอ้แต่มันต้องมีการขนย้ายนะต้องมีมันต้องมีตัวช่วยนะคะ ถ้าควานที่บ้านเขามาช่วยมันก็ไปได้เนาะ
นั่น
ยังไม่ได้ยินเสียงเลย
นั่น
<laughs> เอา
ไป
เดี๋ยวไลฟ์เราก็ยาวแล้วนะคะ นี่ ยังไงก็ฝากโครงการหน่อยควานค่ะ
สารวัตรพระอาจารย์เนาะ
คาราบาว
ครับ
เราจะเดินทางนะคะ
ไปเบิ่งหนังก่อน
โอ้เดี๋ยวลาพระอาจารย์ก่อนนะคะ
ฝากโครงการนะครับ
ฝากโครงการถึงบ้านหรือยังยังค่ะ ยังไม่ได้สตาร์ทเลยค่ะ นี่กำลังกราบลาพระอาจารย์นะคะ ชมพี่ขวัญแสดงได้เยี่ยมมากดูแล้วขนลุกโอ้ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราไลฟ์อยู่แล้วมีโทรศัพท์เข้ามา แล้วสัญญาณเราก็คือค้างเลยค่ะ ไลฟ์ไปต่อไม่ได้นะคะ ต้องกราบประทานอภัยนะคะ
ไป
อ่ะ
ครับฝากปฏิทินด้วยนะครับและก็สงกรานต์ด้วยนะครับ
อันนี้ลูกสายเจ้าสินะอันนี้หลานโอ้หลานโอ้
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
อืม
ตาม
ติดตามในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะครับ
แม่เขากับผมเนี่ยเป็นพี่กับน้อง เป็นหลาน
ไลค์กระดิ่งกดแชร์
เป็นทายทำ YouTube
กดแชร์
ทุกอย่างด้วยนะครับ
อ่ะไป
สวัสดีค่ะ
เอ้ช่องเยี่ยมนะครับ
ช่องเยี่ยม
นั่งไอ้
<laughs>
โอเล่ FC Thailand ค่ะไปกดให้โอเล่ด้วยนะคะ
เกียนลูกแม่มือวงปืนๆ นายเลือกเกียนลูกแม่ปืนๆ
ค่ะ อย่าลืมช่องโอเล่นะคะ
นะคะ
พรุ่งนี้ติดตามกันต่อที่งานบวชซีโอนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณ เอ็นเจนอนุเจ้า
ครบนะ